สวัสดีครับ เจอกันช่องไออาร์ตลั่นทุ่งครับผมออกมาเล่นหน้า เปเรสายเปผมไอเปเรครับผม มื้อนี้เขาจะมาขา งัวหน่อยเพิ่นไอเปเรขางูอยู่บ่นี่งัวหน่อยตัวนี้ <laughs> บ่หยอกบ่หยอกครับผมมีงัวหน่อยสองตัว เดี๋ยวจะ พาเขาไป ชมไปเล่นครับผม อันนี้ก็กระท่อมหน่อยเพิ่นก็ร่มเย็นเย็นครับผม บรรยากาศ แดดร้อน ยามเที่ยงยามหยังมีโอกาสมาเล่น
น่าติดตมเนี่ยมาเด้อมาเด้อ
นำกันครับผม ครับผมนุกเกอร์ชาแนลกับเปเรไซปีครับผม
มาครับมาครับไม่กินสมครับ ขอเดือบตัวก่อน
กินสมดีแท้เมียมีลูกวะเนาะ
เมียบ่มีหาบ่ได้
<laughs> เมียบ่มีดิ มื้อนี้ ผมก็ได้อันเมนูออกมาเฮ็ด หนังงัวครับผม ไปเดินตลาดสามหมอเมื่อวานนี้ได้หนัง ได้อัน หนึ่งหางงัว ผมก็บ่เคยกินคือกันนะครับผมหางงัวนี่
ลองเบิ่งเถอะ
ต้องลองเบิ่งว่าจะมาก้อยครับผม ก้อยคือจั่งอัน ก้อยงัวก้อยหยังล่ะแล้วเรามีน้ำจิ้มของเพิ่นพร้อมมีจอกพร้อมเพิ่นแถมจอกมาให้พร้อม ตีนจอก
สะแนมกันโดน
แม่นแล้วเราจะมาก้อยใส่บักนาว เผลอๆอาจสิคิดเมนูใส่บักม่วงพร้อมก็ได้ <laughs> รอรับชมเลยเป็นครั้งแรกเฮ็ดเมนูนี้ครับผมกินข้าวเที่ยงนำกันครับผม
สมการ
เดี๋ยวเราจะมา ดังฟืนดังไฟก่อนครับผม ครับผม หนึ่งหางงัวครับผมเดี๋ยวเราจะมาก้อยเดี๋ยวเราจะมาซอยก่อน ซอยแล้วเราจังไปลวกร้อนๆมันจังจะแซ่บ เบิ่งเนื้องัวไป
ตัวหนึ่งมา
หนึ่งมา เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนกันนะ มันเกิดอะไรชิมบ่
กินบ่
จำมันล่ะ
ถ้าไข่หนัง
<laughs> หนังหน่อย
อันเดียวกันเนาะ องบางเลย
เย็นดีอยู่
ในการครับผม
ให้ก็ยังเงียนอยู่
อาบน้ำลงหลายอยู่บ่อยู่นะ
ลงไหลคักอยู่
ว่าเดี๋ยวแหไปซ่านดีจักเที่ยอยู่
ในการที่เขา
เรียกไปเถอะ
เป็นยัง
ยากเลย
ป่าบ่มีหรอ <laughs> ต้องไอ้ทักอินดี้ได้ไปแบบนี้
<laughs> มันหมานเนาะ
น้ำหอบเนาะบ่มีอะไรเลยเนาะ มีสูบป่าอยู่ท้องกูอยู่ลอกน้องใหม่
สูบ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 
เขาบ่ได้
มีสูบอยู่ มันบ่ใส่หยังหนู
นี่ดิถามมาลวกให้มันหวน
นี่แม่น้ำนะ
ค่อยใส่แล้วดิล่ะ
ไม่หน่อยยังเบิด
ว้า เดี๋ยวจะมาจัดเมนูแปลกใหม่ รับรองว่าไอ้เปเล่ก็บ่เคยกินคือกันนะผม
กินไม่ค่อยกินเนี่ย กินใส่ว่าเล็กเท่านั้น
เคย <laughs> ใส่ผักขี้เหล็ก
บ่ได้การอยู่บ่
มีการอยู่ดอก แต่ซีมจิ้มน้ำจิ้มของเพิ่นก็แซ่บแล้วบ่แห้งล่ะ นี่
กินสองอันเลย
ชุบ
ใส่น้ำจิ้มพร้อมควายพร้อม
แม่น ถือโอกาสถือเวลามาเลยบ่ได้มาเล่นนำหลายอาทิตย์แล้วบ่มีเวลา ช่วงนี้ทำงานกลางคืนเป็นผู้ชายกลางคืนครับ <laughs>
ให้ดอกนอนสบายอยู่
บ่สบายละ
เสื้อดอกตาตูบมากเลยกันเลย
เอาตาตูบหยังก็เฮ็ดงานเนาะ บ่ได้หลับบ่ได้นอนก็ตาตูบธรรมดานะครับ นี่ ชึบ ซอยบ่ต้องซอยตอนใหญ่
ยังมีแต่บุญแต่งานเด้ต่อไป
เงินนั้นบ่มี
นั่นล่ะปัญหาใหญ่ครับผมก็ต้องพยุงกันไปช่วงนี้
ปัญหา
ถามหาผู้ใดก็บ่มีผู้ใดดอกมีเงินมีอยู่แต่มีบ่หลาย มันเป็นช่วง
บ่ได้เหล่าขาวเลยเนาะสม
โอ้ก็บ่มีเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะลวกจิ้ม น้ำจิ้มครับผมเดี๋ยวรอชมกันเลยครับผม ไปลวกกันเลย นี่ครับผมเราซอยอันนี้ซอยก้อยอันนี้ซอยจุครับผมได้หลายเมนู50 บาทได้หลายมากเลย
บ่50 บาทบ่
แม่น ไปซิมเพิ่นว่าโปรโมทให้แหน่เพิ่นแถมให้บักหลายเลยเพิ่น
บ่เสียหน้าไปบ่ต้องใส่เงินเลยตัวนี้
ใส่คือเก่าหั่นล่ะ
ว่าโปรโมทอย่างเดียวล่ะ ไล่ไปทางเขา
นี่ ครับเอาพอมันร้อนเวลาก้อยมันก็แซ่บ เพิ่นว่าเพิ่นต้มเปื่อยมาแล้ว แต่ว่าเปื่อยของเพิ่นอีหลี โอ้ยเดี๋ยวชิมก่อน
ห่อนห่อนเลย
โอเค ไอ้หนูเกอร์ว่าอยากไปเล่นน้ำบ่ร้อนจังซี้
ไปบ่
เล่นแหละ
เดี๋ยวผมบ่มี
ไปอยู่มีผู้สาว
เงินก็ มี หลาย
เกลือว่าลายว่าซั่น
แกไปเต็มรถบ่เห็นบ่ <laughs>
ต้องเปิดไอ้ไม่ด้วย
เดี๋ยวข้อยจะเอาให้เบิ่งในกลุ่มผม
ตัว
<laughs>
ไอ้ไม้เพิ่นไปหาเล่นน้ำเล่นท่าแล้ว
มีความสุขมีความสุขแฮปปี้ได้ส่ง
มาฮ้อนๆอันนี้เราก็สิมาลวก จุ นี่ คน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  ต้มจักหน่อย มาครับผม ต้องขอบคุณสถานที่ไปเลยครับผม อ้าว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปก้อยเลยครับ มาครับผมห้อย ลวกเรียบร้อยแล้วพอห่อนๆแล้วเราจะมาก้อยครับผม นี่ เนื้อเปื่อยๆเดี๋ยวใส่เกลือก่อน เนื้อมันเปื่อยดี
ได้อีกบ่
เอาเกลือเม็ดใหญ่ดี นี่ถ้าที่ขาดบ่ได้ แป้งนัวแป้งนัว
เอาละ
<laughs> ไอ้ไปเล่ย่านบ่
ไม่ยานหรอก
พริก นี่เปียดเลย ข้าวคั่ว น้ำปลาครับ แล้วก็ใส่มะนาวลงไป เอาเปรี้ยวๆจีดๆเลย น้ำเยอะๆน้ำเยอะๆ เครื่องยังอีก ผักหอม ใส่ลงไป ก้อยที่ยังก้อยง่วนอยู่ครับผม ทำง่ายๆ ชวบ เสร็จที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวชิมกันเลย ถือว่าแซ่บ ใช้ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟกันเลยครับผมน้ำจิ้มอันนี้เราก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มจุนี่เดี๋ยวรอรับชมกันเลย ใส่ลูกโดดพร้อม
กินแซ่บเด้อ
นี่ละอันนี้ก้อยบักนาว อันนี้ลวกแจ่วขมแจ่วขมครับผม จัดลูกโดดในเปเล่พร้อม
เผ็ดเลย
อย่างจึงครึ่งเป็นเมนูครั้งแรกที่เคยทำ มาเฮา กินกันเลย เอาลูกเกอร์เฮาซิม
ไปทางไหนอ่ะ
เอาเลย มาทางเลย
นะครับซิมกัน ซิมไหนเนาะ
อันนี้อิหยังวะนี่
แก้วแก้ว
อันนั้นก็หางเพื่อนละแต่ว่ามันเป็นแจ่วขม
นี่ กล้วยอย่างนี้เลย
อืมเจ้าผมเดี๋ยวก่อน
อืม
มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคนที่เขามารับชมมากินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย ในการอยู่ เพื่อนปรุงเมื่อกี้ก็ซิมเบิ่งก็ถือว่าเด็ด เอาลองเบิ่งนี่ เอาแบบเปรี้ยวแบบกินส้มกินส้มเลยนี่
มีสองก็ตายเนาะ
สองสไตล์มักขมหรือมักเปรี้ยวนะ ในการ
เอามาร่วมกันมา
นั่นล่ะรวมๆกันเหมือนกันนะ
รายการนี้เอา
เรื่องสูข่อยว่า มาเดี๋ยวสิชิมน้ำที่นี่ ชิมอีกครั้ง นี่ต้องลวกตอนยังไงจั่งซี้
จุดูดีอยู่
อ๋อ ก้อยก้อยก้อย
ออกมันป่าก็ยังแห้ง
คำใหญ่ๆครับผม
ครับอยู่ดิ
อากาศครับ
เมี่ยมเลยเมี่ยมเลย
วันที่เดย์บอกเขาแข่งกีฬา
21บ่
21เดือนนี้ โอ้ย
72 23
คือไวแท้ปะ
อาจจะมือประตูต้องจิ้มซ้ำแม่นบ่
มาครับ ว่าสิแขนน่วมมาละบ่ได้ออกกำลังกายจักเที่ยนะ
<laughs> เมื่อยแต่เด้อลงในสนาม
ไปเล่นกีฬาซะมันไปซ้อมมวยเนาะเจ็บคิง
ไอ้เฝ้าประตูก็ล่องเบิ่งตัวห่อนแดด โอ้ยแดดมัน
เขายิงมาเลี้ยวขึ้นอีตะเวนบาบตัวนี้ <laughs> ลูกบอลไม่โกง
แจ๋วครับแจ๋ว
รายการอยู่
หงทอง โอ้อ่อนๆเลย
เมนูต่อไปหนูเกยเฮ็ดหยังก่อน
วาดิบขัวไข่จับ ตำบักทั่วบ้านๆเฮานี่ล่ะ
ลวกผักถึงแล้ว
รอรับชมครับ
เอาเก็บเอานุ่มมาเนี่ย หอม
พักมาอีกนิดเดียว
แซ่บง่ายๆบ้านๆ
ว่าไปเพิ่งเห็นเงินเขาจะเอามาขายนะ บ่ค่อยเห็น ปานใดได้ซุ่มหางงัวซุ่มจอกงัว
ไปหลายเที่ยแล้วบ่พอพวกหอยปังไหมหอยปังก็ยังบ่พอจักเที่ย
มันแล้วแต่มือตัว
เออนั่นน่ะ
เจ้าอยากได้บ่เจ้าสั่ง
ทำไป
แม่เดียว เดี๋ยวหาให้น้ำตลาด ได้หมด
ของปลาสั่งโรตีแม่เพิ่นเดียว
แม่นได้หมดทุกอย่างเรื่องหยัง เพราะว่า เขาเจ้ามีหยังเขาเจ้ามาถามขายให้ แม่เดียวกัน
ถ้าจะไปเล่นด้านมิกไหม
ไปหาไป
หาคน อิหยังก่อน
หาคือพวกหวาน ตุนผิดอยู่บ่ตุน
ตุนบ่ฮู้
เพชร
อืม ปลาหนูเนี่ย ความหนูก่อน
ไปขุดเบ้า
เนี่ยกับปลอมกัน ตายลงไปได้
ได้อยู่เนี่ย
อืมไม่ได้
บ่
อืม
ที่กินหนังซุมื้อนี้ก็ต้อง
ว่าผักหวานอนุรักษ์ประเวทนี่
ยากเลยครับผมไปเก็บ อันผักหวานปลาสงวนแล้ว
<laughs>
คือกับ
มีผักหวานแล้วยังให้บดแดงไหมครับ
ปลาสงวนเด้อบ้านนั้นเมก
บ่
ทาง
แม่นอยู่บ่
แม่นบักรุ่นล้านวิวตรงนา
บ่ดังเงี้ยเขาหรอกเนาะ
เป็นดาราก็ว่าอยู่อ่ะ
อืม
เจอ
ลอง ใช้ว่างมื้ออื่นหรอก ไปสูบปลานะข่อย
ปลาอยู่ไหนปลาในบุงบ่
นี่ป่าอยู่วะ
อยู่หน้าข่อยกักไว้อยู่มันก็เจ้าบ่ไปซอดเอาหมด
ผู้ใดจะไปสูบ ไม่ออก
ข่อยนี่แหละก็พ่อใหญ่หลวง
บ่ไม่ออกไป
หามื้อไปก็ได้พ่อใหญ่หลวงมันก็บ่ว่างมื้อนี้
บ่ไปข้างนอก
มื้อใด
ไม่ไปเองด้วย
ก็ไปเองแล้วเครื่องอยู่เรือนข่อยก็มีเนาะเครื่องสูบ
ห้ามไรเหรอไปเบิ้ง
บ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ย แต่มันลอยสิไปสูบ
ไม่ได้จะหีบอยู่บ่
ได้ทำได้ก็เอาตัว ปีที่แล้วได้หลายอยู่เดะ
บกยังไงล่ะ
มีอยู่หรอขันป่าน้องใดไม่เคยมี
สามสัตว์เนาะ
น้ำท่วมเขากันแล้วหม้องมัน
มันบืนมากก่อนละ
เอาละ
เมนูต่อไป อาจจะขางัวกี่ไปดีครับผมเป็นแต่ บ่แพงครับตัวละหมื่น
หมื่นเดียว
งั้น
ไอ้ตัวของหวานถือด้วยครับ
แม่นบอกอยู่บ้านเพิ่นแพงกว่านี้
แป้งมันเนี่ย
บ้านเราแพงช่วงหนังงัวเขาเจ้าแพง
วันถือมันเป็นแพง
เนาะ
แพงแพงกว่าวัน อันนี้ถือกว่า
ทุกอย่างแพงกว่า
นี่แหละทางนั้น มันแพง
เอาละ
มาครับผม
ดูละ
ไปเลยอิ่มแล้ว เหลือยากับนุกเกอร์ครับผม แซ่บเติบอยู่ จนโดนได้กินเนาะนุกเกอร์ ได้มากินข้าวร่วมกันครับแซ่บอยู่ครับ
เลยอยู่ว่างเด้
แม่น
ว่างบ่ตรงกันจักเที่ย
มาคลิปนี้อาจจะขอจบคลิป ข่าวๆไว้เพียงเท่านี้คลิปกินข้าวเที่ยงนำกันกับทีมงานครับผม เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม